สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักวันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆมาชมบอนสีบ้างนะคะ บอนสีที่พี่จอยปลูกไว้ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ บอนสีก็ดูไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่นะคะ อันนี้พี่จอยก็คือมี เก็บไว้ใน ตู้อบบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่จอยจะมาให้ ดู ต้นบอนสีต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อนะคะ ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อ แต่ว่าพี่จอยก็ ตั้งชื่อเองเลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ สวยงามมากแล้วก็กำลังจะออกอีกหนึ่งหลอดนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ พี่จอยตั้งเองนะคะ เป็นชื่อของพี่จอยเองนะคะ พี่จอยตั้งชื่อเองว่า แม่นางจอย <laughs> จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพี่จอย ก็ไม่รู้ว่ามีเหมือนของพี่จอยหรือเปล่านะคะ มีใครตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ นี่ค่ะแม่นางจอย แต่ว่าถ้าหากว่าเขามีชื่ออยู่แล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่จอยจะได้เอ่อ ไม่ต้องตั้งนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่จอยได้มาเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็ พี่จอยก็เอามาเลี้ยงดู นะคะ ลักษณะของใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นเขานะคะ ด้านหลังเขาก็ธรรมดานะคะ ไม่มีอะไร ค่ะ สวยมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครรู้จักชื่อชื่อนะคะ รู้จักชื่อ รู้จักชื่อว่าชื่ออะไรนะคะ หรือว่ามีคนตั้งชื่อแล้วนะคะ อาจจะ เอ่อ เป็นไม้ที่หลายคนรู้จักก็ได้ แต่ว่า พี่จอย ไม่รู้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร พี่จอยก็เลยตั้งเองว่า แม่นางจอยนะคะ แบบขำๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะแบบนี้เลย นะคะ พี่จอยก็ตั้งชื่อแบบขำๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ชื่อแม่นางจอยเพราะไหมคะเพื่อนๆจ๋า เขาสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็โตวันโตคืน ตอนนี้เขาก็จะออกมาอีกหนึ่งหลอดนะคะก็ สีของเขาชมพู ชมพูเหลืองนะคะเหลืองแล้วก็มีแซมเขียว มีสีเขียวด้วยเขียวเหลืองแล้วก็ชมพูนะคะ ดูแล้วมีสามสีนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยมากนะคะ นี่ค่ะ หมุนหมุนหมุน แม่นางจอยนะคะแม่นางจอย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า แม่นางจอยค่ะแม่นางจอย ต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าหากว่าเขามีชื่อแล้ว นะคะเขามีชื่อแล้วแล้วก็ พี่จอยไม่รู้พี่จอยก็ตั้งเองนะคะ ถ้ามีชื่อแล้วถ้าใครรู้จักกรุณาช่วยบอกพี่จอยด้วยนะคะว่า อ่าน้องเขาชื่ออะไรนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวย นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า